สวัสดีครับ วันนี้ครับช่องของเรานะครับจะมาทำการแจกฟรี template นะครับซึ่งใช้ในการบริหารจัดการอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่มีการเบิกจ่ายภายในสำนักงานกันครับ จริงๆต้องขอบอกไว้ก่อนครับว่าก่อนหน้านี้ช่องของเราก็จะมี template อยู่ หนึ่ง อันแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้ Glide App นะครับกับ Google Sheet เนี่ยในการทำ template ตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ใช้ในการบริหารจัดการการเบิกจ่ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า Glide App เนี่ยมันมีเรื่องของข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ ภายใน template ตัวนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาครับว่าวันนี้ครับผมจะมาแจกฟรี template ซึ่งใช้พัฒนา template ตัวนี้เหมือนกันนะครับ โดยใช้เจ้า AppSheet กับ Google Sheet นั่นเองครับทำให้มันมีฟังก์ชันและก็ฟีเจอร์ต่างๆ เพิ่มขึ้นมามากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ list ให้เห็นเลยนะครับ ว่าตอนนี้เรามีของอะไรที่สามารถเบิกจ่ายได้บ้างนะครับ อะไรที่เบิกจ่ายไม่ได้เนี่ยก็ไม่สามารถทำการยืมได้นะครับ รวมถึงถ้าเกิดว่ามีใครยืมอะไรไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนที่เขาเอากลับมาคืนเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อเขาให้เลยนะครับทำให้เวลาที่เรากรอกข้อมูลเนี่ยมันก็จะลดขั้นตอนลงนะครับ และแน่นอนครับก็คือมันสามารถสแกนผ่านทาง คิว อาร์ code ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา คิว อาร์ code เนี่ยปริ้นไปแปะที่อุปกรณ์ต่างๆ ได้เลยนะครับ เวลาจะยืมคืนนะครับก็สแกนที่ คิว อาร์ code ที่ติดอยู่กับอุปกรณ์ได้ทันทีนะครับทำให้มันก็ประหยัดเวลาในการกรอกข้อมูลนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับก็คือมันมีฟีเจอร์ในเรื่องของการดู report นะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันยืมคืนโดยใครบ้างมีประวัติยังไงบ้างนะครับ นี่คือฟังก์ชันหลักๆ ทั้งหมดของเจ้า template ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ อยากรู้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ก็สามารถดูต่อได้เลยครับ โอเคครับ เริ่มต้นนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งสามารถที่จะกดลิงก์ผ่านทางด้านล่างของวิดีโอ description นี้นะครับ เพื่อสามารถทำการโหลด template ได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคลิกลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพาทุกคนมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นหน้าของ template จาก AppSheet นะครับ ซึ่งผมทำไว้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาโฟกัสกันที่ template การยืมคืนอุปกรณ์ต่างๆ ภายในสำนักงานกันนะครับ ก็สามารถกดคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาที่หน้าของ template นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันก็จะโชว์ให้เห็นครับว่า template เนี่ยมีฟังก์ชันและฟีเจอร์ยังไงบ้างนะครับ มีข้อมูลยังไงบ้างนะครับ รวมถึงมี description อะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ copy template นี้ไปใช้นะครับ ก็คือง่ายๆครับ ไปสมัคร Account ของ AppSheet ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่สมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลิกลิงก์นี้เข้ามานะครับ ให้เลือกคำว่า copy and customize นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ โดยเวลาที่เราเปลี่ยนชื่อนะครับ ระบบจะไม่ให้เราตั้งชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับอ่าแล้วก็กด copy app นะครับ หลังจากที่ copy app เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากด customize your app นะครับ เพื่อทำการแก้ไขแล้วก็เรามาดูนะครับว่าภายในแอปเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ มาที่หน้านี้นะครับ ก็แปลว่าเราเนี่ยได้ข้อมูลของแอปเนี่ยมาไว้ที่ Account ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆนะครับที่แอปนี้สามารถใช้งานได้นะครับ เราสามารถแชร์นะครับไปที่มือถือของเราได้นะครับ โดยการกดบวกตรงนี้นะครับ เลือก copy sharing link นะครับ แล้วมันจะมีลิงก์มาให้ทั้งหมด สาม ลิงก์ใช่ไหมครับ โดยลิงก์ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือจะเป็นลิงก์ที่ สอง และก็ลิงก์ที่ สาม นะครับ ลิงก์ที่สองเนี่ยก็คือ ให้เขากดแล้วก็รันผ่านเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์มือถือนะครับ ส่วนลิงก์ที่สามเนี่ยก็คือกดเพื่อ install นะครับ มันก็จะเหมือนเป็นแอปแอปหนึ่งที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมเปิดในโทรศัพท์มือถือของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ก็จะมาที่หน้าข้อมูลอุปกรณ์เนาะ แล้วก็กดบวกตรงนี้ครับ มีเมาส์นะครับ ผมก็พิมพ์ว่าเมาส์นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ อ่าแล้วก็กด save นะครับ ข้อมูลของเมาส์เราเนี่ยก็จะเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถยืมคืนได้นะครับ ก็จะเห็นได้ครับว่าตอนนี้มีอุปกรณ์อยู่ สาม อันนะครับ ที่สามารถยืมคืนได้อยู่นะครับ ก็คือกุญแจร้านนะครับ กุญแจหลังร้านแล้วก็เมาส์ สมมุติครับว่ามีคนยืมอุปกรณ์ของเรานะครับ เราก็มาที่หน้ายืมนะครับ แล้วก็กดบวกได้เลยนะครับ สมมุติอ่าเราก็เลือกวันนะครับ สมมุติเป็นวันนี้นะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์นะครับ จะสังเกตได้ว่าที่หน้าเลือกอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาให้เฉพาะอุปกรณ์ที่มันเป็น available อยู่นะครับ อะไรที่มันไม่ available เนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาให้เลือก เพื่อป้องกันการยืมของที่มันตอนนี้มันไม่ได้อยู่ให้ยืมนะครับ เราก็เลือกเมาส์นะครับ แล้วก็เลือกครับว่าพนักงานที่จะยืมเนี่ยคือใครนะครับอ่าสมมติผมเลือกนายดำนะครับ ก็กด save เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือยืมเรียบร้อยแล้วครับ เรากลับมาดูที่หน้าข้อมูลอุปกรณ์ครับ จะเห็นได้ว่าเมาส์เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น not available เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เหลือแค่ให้ยืมได้แค่ สอง อย่างครับ คือกุญแจร้านแล้วก็กุญแจหลังร้านนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถทำได้คือมันสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้ด้วยนะครับ แต่เราจะต้องใช้ฟังก์ชันที่มันเป็นแอปในโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแอปซึ่งสามารถสแกนได้นะครับ เวลาเรากดบวกนะครับ มันจะมีขึ้นจุดข้างหลังแบบนี้นะครับ เราก็กดไปเพื่อทำการสแกนได้เลยนะสมมุติเราจะทำการยืมนะครับกุญแจร้านนะครับ เราก็ทำการกดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกวันที่นะครับ แล้วก็กดชื่ออุปกรณ์ข้างหลังตรงนี้นะครับ สแกน คิว อาร์ code ได้เลย มันก็จะขึ้นมาเลยครับว่าเนี่ยเป็นกุญแจร้านนะครับ โดยที่เราไม่ต้องคีย์นะครับ ซึ่งเราก็เอา คิว อาร์ code ตัวนี้ไปติดไว้ที่กุญแจร้านเนาะ เวลาที่เรายืมคืนมันจะได้ทำแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อพนักงานที่จะทำการยืมเมื่อกี้นะครับอ่ะเป็นนายแดงนะครับ แล้วก็กด save แค่นี้ครับเรียบร้อย แล้วก็รอมัน sync สักครู่นะครับ กลับมาดูที่ข้อมูลอุปกรณ์ครับ เราก็จะเห็นว่ากุญแจร้านเนี่ยก็ not available ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าอุปกรณ์นี้มันอยู่กับใครนะครับ เราก็กดไปที่กุญแจร้านครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้ผู้ครอบครองปัจจุบันเนี่ยมันจะขึ้นชื่อนายแดงมานะครับ แล้วก็ขึ้นวันที่ยืมล่าสุดขึ้นมาด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราปัดลงมาข้างล่างนิดนึงเนี่ยมันจะเห็นครับว่าประวัติของการยืมคืนนะครับ จะมีการยืมคืนโดยใครบ้างนะครับ แล้วก็วันไหน แล้วก็มีการคืนแล้วหรือเปล่านะครับ ส่วนแล้วเวลาที่เราจะต้องการที่จะคืนของนะครับ ก็ง่ายๆครับ เราก็ไปที่แท็บคืนนะครับครับ แล้วก็กดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกวันที่นะครับ แล้วก็ทำการสแกนนะครับ สมมุติผมจะคืนกุญแจหลังร้านนะครับ ผมก็สแกนไปที่ คิว อาร์ code ที่อยู่ตรงกุญแจหลังร้านจะสังเกตได้ว่าครับ ชื่อของพนักงานที่เขาเพิ่งยืมไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะกรอกนะครับ เราเราก็กด save ทันทีครับ คืนกุญแจร้านเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กุญแจร้านก็จะกลับมาที่ available เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับ และหน้าสุดท้ายนะครับก็คือหน้าของข้อมูลพนักงานนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเพิ่มพนักงานลงไปได้โดยกดบวกตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อพนักงานนะครับ ใส่แผนกแล้วก็ใส่รูปเข้าไปได้นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ผมใส่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอเวลาเรากดเข้าไปดูพนักงานแต่ละคนเนี่ยเราก็จะเห็นด้วยครับว่าเขามีประวัติการยืมคืนเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วตอนนี้เขามีอะไรที่ยืมและอะไรที่คืนไปบ้างนะครับ ก็ทำให้เราสามารถ track ข้อมูลพนักงานของเราได้นะครับ ว่าเขามีครอบครองอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรามาที่ชีต Google Sheet ของเรานะครับก็สามารถกดเข้าไปในหน้า Google Sheet ได้นะครับ โดย Google Sheet เนี่ยจะสร้างขึ้นมาเองนะครับจากการที่เราทำการ Copy Template App Sheet ไปนั่นเองนะครับเข้ามาหาไฟล์ล่าสุดที่มันสร้างได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอนะครับก็มาที่ Data นะครับแล้วก็เลือก View Data Source ตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะพามาที่เดียวกันนะครับโดยจะสังเกตได้ว่าหน้าใน Google Sheet ของเราเนี่ยก็จะเหมือนกับหน้าข้อมูลที่อยู่ใน App Sheet เลยนะครับก็จะมีหน้ายืมนะครับคืนนะครับคืนวันที่เท่าไหร่นะครับคืนอุปกรณ์อะไรแล้วก็พนักงานคือใครนะครับ อันนี้คือข้อมูลอุปกรณ์ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยเราจะมาเพิ่มในนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และข้างหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับที่บอกว่าตอนนี้อุปกรณ์เนี้ย available หรือ not available ก็คือมีว่างให้ยืมหรือไม่มีว่างให้ยืมนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะเอาคำว่า available นะครับไปผูกใน appsheet นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าไหนมี available เนี่ยก็แสดงว่ามันก็จะโชว์ขึ้นมา แล้วก็สามารถกดยืมได้นั่นเองครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือผู้ที่ครอบครองอุปกรณ์ปัจจุบันนะครับ อันนี้ผมก็ใช้สูตรให้มัน look up ข้อมูลของการยืมนะครับ ถ้าเกิดว่าไหนมันเป็น not available เนี่ยเราก็จะดึงมาครับว่าใครคนไหนนะที่เป็นคนครอบครองอยู่นะครับ ซึ่งคนครอบครองเนี่ยก็คือคนที่ทำการยืมครั้งล่าสุดก็คือที่อยู่ข้างล่างสุดนั่นเองครับ แล้วผมก็จะดึงวันที่ที่ยืมเนี่ยมาด้วยนะครับทำให้เราเห็นครับ ดูหน้านี้ก็เห็นเลยนะครับว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ใครแล้วก็ยืมล่าสุดไปวันที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code นะครับทำขึ้นมาเฉยๆนะครับทำให้ทุกคนสามารถเอาไป Copy แล้วก็ไปติดที่อุปกรณ์ของเราได้นะครับ ก็ไปปริ้นได้นะครับหน้านี้ หน้านี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ว่างอยู่นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นสูตร Query มาเฉยๆว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์อะไรว่างอยู่บ้างก็กดง่ายๆมาที่หน้านี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลพนักงานนะครับ ก็มาเพิ่มตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายครับก็จะเป็นหน้ารายงานประวัตินะครับ ซึ่งผมทำมาในเจ้า Google Sheet เลยนะครับ โดยเราสามารถเลือกอุปกรณ์ตรงนี้ได้นะครับในส่วนของ Drop Down เนี่ยเราต้องแก้นิดนึงนะครับ ก็คือมาที่ Data Validation เนาะทำการเพิ่ม drop down นะครับ ให้เป็นเป็น drop down from range นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ข้อมูลอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ใส่ที่หัวข้อ เอ สอง ถึง A ทั้งหมดนะครับแค่นี้เองครับ มันก็จะขึ้นข้อมูล drop down มานะครับ แล้วเราก็กด done ก็จะเป็น drop down แบบนี้นะครับ เราก็ทำการเลือกได้เลยครับว่าเราอยากเห็นข้อมูลอะไรนะครับ แล้วมันก็จะบอกเลยครับว่ายืมครั้งล่าสุด สิบ ครั้งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คืนครั้งล่าสุด สิบ ครั้งเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น drop down Version ใหม่ของ Google Sheet นะครับ ซึ่ง AppSheet กับ Google Sheet เนี่ยบางทีมันอาจจะยังผูกกันไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการทำ drop down พิเศษพิเศษแบบนี้เนี่ยก็แนะนำว่ามานั่งทำแบบที่ผมทำให้เห็นเมื่อกี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันของรายงานใน Google Sheet ได้ด้วยเช่นกันครับ คลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่า เจ้าฟรี template ในวันนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยบริหารจัดการนะครับ เรื่องของการยืมคืนอุปกรณ์ในสำนักงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และถ้าเกิดว่าใครติดปัญหาการใช้งานยังไงนะครับ โปรแกรมมี bug ตรงไหนหรือว่างงตรงไหนสงสัยตรงไหน หรืออยากให้ผมเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็จะมาปรับปรุงให้เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ไปใช้เพิ่มประสิทธิภาพในองค์กรของทุกคนกันนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ